สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับค่ายสล็อต PG นะครับ กับช่อง EMD Gaming ครับผม กับเกมที่มีชื่อว่า Farm War นะครับ เกมนี้ก็ง่ายๆครับ ไปดูกติกากันนะครับ Scatter จะเป็นตัว UFO นะครับ นี่ครับ Scatter Y ก็จะเป็น TV ครับ แล้วก็ตัวจ่ายแพงก็จะเป็นวัว เป็นแกะ เป็นหมู เป็นกระต่าย แล้วก็ไก่นะครับ นี่ครับ เมื่อได้ตัวคูณนะครับ หรือว่าจ่ายนะครับ จ่ายตามรายจ่ายก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ไปเรื่อยๆ ส่วน scatter ต้องเก็บให้ได้ 3 ตัวนะครับ ถึงจะเข้า free game เกมนี้ปรับ bet ต่ำสุดอยู่ที่ 1 นะครับ เราเตรียมทุนมาที่ 490 ครับผม ไปเลย ไปดูกันในเกมนะครับ ผมปรับเป็นเทอร์โบนะครับ เนี่ยครับ พอมีจ่ายตรงลายก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ รันไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับตัวคูณมาแล้วครับ คูณ2 คูณ2ก็จะเป็น y นะครับ ตัวคูณก็จะเป็น y นะครับ จัดไป 50 หมุนครับ สองอัน สองอัน scatter ลงมาหน่อย ลงมาหน่อย อันเดียว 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 ลุ้นต่อครับ scatter อันเดียวครับ จะลงมาไหม เรียบร้อยไม่มาครับ Y คูณ4ครับผม เอา scatter อีกตัวเดียว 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 มาหน่อย มาหน่อย มันได้ลุ้นต่อครับ ต้องมาแล้วแหละ ช็อตนี้ ไม่จ่ายครับ Scatter มาครับ อีกอันหนึ่ง ต้องลงแล้วแหละช็อตนี้ โอ้โห ขาดอันเดียวครับ โอเคครับ และเกมหน้าเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ยังไม่จบครับ จบได้ยัง เรียบร้อยครับ